เอาเข้าไป เข้าไป เอาน้องเข้าไป อะไร ไม่มีแล้ว ไม่มีแล้ว มาดูนี่ แดงเลย เร็ว ไป นี่มานี่นะ เอาดู เห็นกระแตมั้ง เฮ้ย ไปดู เข้าไปดู เร็ว เข้าไปดู เห็นกระแตแล้ว เข้ามา หายไปไหน เร็ว ดูสิครับ ดู เห็นกระแตกันดิ ดู ในกอไผ่แล้ว มีไหม มา มา มาเร็ว นี่ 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 หอมเร็ว หอมเร็ว เร็ว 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 ไม่เจอ โอ้ ไปแดกเร็ว พามัน ดูสิครับ ดูสิ ยังติดใจอยู่ ติดใจอยู่ ไป เข้าไป แดกติดใจ อ่ะ เนี่ย ไปแล้ว พอ พอ ไป เอา นี่ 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 มันก็ทืบกัน เอา ไป มาให้เปลืองน้ำเปลืองท่ากันนี่ เออ ไปกินจะน้ำลาย